ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกชาวนกกรงหัวจุกทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มารวมกันที่สนามคลองพลซอยสิบนะครับ บัตรส่งปัญหา ก็จัดโดย พี่หนึ่งบรรณจรนะครับแล้วก็เบลการาเกตนะครับแล้วก็อีกฐานหนึ่งคือโกขุนกองพลนะครับ บัตรส่งปัญหาวันนี้นกเข้ารวมก็ประมาณสัก ห้าสิบแปดนกครับ ห้าสิบแปดนก เดี๋ยวเรามาในชมหน้าผู้ ข้าวหลวงกันนะครับวันนี้ วันนี้ก็ไปการตรงส่งรับหน้าที่เป็น
พร้อมยกมือพร้อมยกมือ กันฟรีลง
ใช่มีอะไรเลย
เออถ้านกเสียเสียบูมที่จริงผมป้อนให้ไม่ต้องร้องให้ร้องแควกแควกแควก เฮ้ยที่จริงเราต้องนั้นไหมอ่ะต้องไว้ที่เป็นเครื่องซักผ้ามันจะร้องแควกแควกแควก
ไปธรรมชาติ เราก็ยกกัดเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอว่า เขาชิงกันกี่ตัวนะครับ อ่าผู้จัดบอกว่า ไม่สามารถจับตัวนกได้นะครับไม่จับนะครับ ไม่จับตัวนกนะครับ ครับสวัสดีครับเจบีวันนี้ทำอะไรที่รางวัลครับ
สิบสิบเจ็ดรางวัลครับนอก
สิบเจ็ดรางวัลนะ
นอกอาสิบเก้าตัว
ห้าสิบเก้า
เสริมของบีแก้วตัวของสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
คำของกรรมการเสริมมากับ วัวมื่นจ่ายเจ็ดพันหลวดกับ สิบเจ็ดรางวัล
มีวัวตัวเดียว
วัวตัวเดียวกับ
ครับก็ตามที่ เจบีหวานะครับ สิบเจ็ดรางวัล หัวหนึ่งหมื่น จ่าย เจ็ดพันนะครับนะ ครับก็เรียงนกตามนกตามเบอร์กันนะ เรียงนกตามนกตามเบอร์ อ่าจับสลากเบอร์ไหมนะครับนี่มาคุณโบโยตีเบอร์สิมาคุณโบ สี่สิบหกครับ
ขออนุญาตเพื่อนสมาชิกนะครับวันนี้ผมจับยกชิง นะครับพี่นึ่งก็กับทีมงานไหวใจก็ขอบคุณจากพี่นึ่งกับทีมงานนะครับ เพราะฉะนั้นนะพี่นกเบิ้ลก็เบิ้ลให้สุด ให้มีช่องให้สวยนะครับ นกให้เต็มสำนวนนะ แต่คำเดียวผมไม่ให้นะครับควิกที่ฟกติดคำว่าฟกผมตัดหมดเลย ต้องให้เต็มควิกที่ฟกผมต่อหนับให้นะครับแต่ในคำลั่งผมไม่ให้ใครถูกตัวทีมเล็กทีมใหญ่ซื้อบัตรเท้ากัน ชายซิดเมื่อกันถูกตัว ตามนั้นนะครับ
โอเคเอาเปิดเปิดมาเลยครับได้แล้ว
เบอร์เท่าไหร่ครับ
เอาหัวควายก่อนหัวควาย
อ๋อว่าคอยก่อน
ทีหนึ่ง ทีหนึ่ง เดินพึ่งเลยเดินพึ่ง หัวควายเลย
มาโยนหัวควาย
เอาหัวควาย
เอาคอยไปไหนพี่ครับ
วัวเดินไปนู่นนะ แต่วัวเดินไปนู่นนะวัวเดินไปใต้นะ
วัวเดินไปได้ครับ
เบอร์หก
เบอร์หกครับ
เบอร์หกลงล่าง
เบอร์หกไปได้ครับ เบอร์หกเบอร์หก
เดินไปใต้เลยพี่
ไปขวา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้ครับ
เจ้าปลาดอครับ ปลาดอปลาดอจุนยกจุนตัวเล็กมันตึงแน่ครับตัวนี้ เจ้าปลาดอก็ไปจัดไม่คลี่ครับ ซ่องครับมาเร็วครับ สาม สี่ครับไป เอ้ยปลาดอตัวเล็กต้องตัวเล็กแล้ววันนี้จังหวะช่วยจัง สี่ดอกครับไอ้ยา ไปครับต่อไปครับ มา เร็ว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  โอ้โหซ่องครับ ซ่องครับจาก
ไม่เบิ้ล
จากที่จ้าครับที่จัดบังโลนอย่าละครับมาเร็วสามดอกแล้วยาสามดอก
ก่อน หนึ่งไปครับเปิดสามสามสามพี่บอยนับสอง
โอ้ยไป จาก จอมันครับตอนนี้
สอง สอง สาม
สามดอกครับ
ไม่เบิ้ลไม่เบิ้ลไม่เบิ้ล
ไป ไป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 ครับ หนึ่งครับ
หนึ่งหนึ่งเดียวจ้านับได้ให้ไม่ได้หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวครับ หนึ่งเดียวครับ จากกระบี่หนึ่งดอกครับสาม
สอง ชัดเจนเบิ้ลสวยๆสำนวน
สามดอกครับไป
สี่สี่ไปห้า
ห้าดอกครับ
ห้าครับ เบิ้ลสองชุด
อ่า มาเร็ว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 
มองให้แล้วพี่ผมมองให้แล้วเจ้าของใจเย็นสามอยู่
สามดอกครับ
ห้าครับผมเห็นห้าพี่เอา
ห้าดอกครับไป
ไปครับ ไปครับ ตอนแรกกันแล้ว หก
หกดอกครับไป
ก่อน พี่แลก่อน พี่แลก่อนหนึ่งครับผมให้สองคำแรกติดนกหวีดให้สามพี่ดูก่อน
สามมองไป
ได้ครับ สี่คำ
สี่คำครับไป
คำหลังไม่ใช่ หนึ่งครับ
สองกลับไป
มาให้สุด สาม
สาม
ไปครับ
สี่กลับไป
สวยๆ ห้าห้าห้า
ห้าดอกกับห้าดอกกลับไป
ไม่ใช่เบิ้ลจริงแต่ไม่ติดนกหวีด หนึ่ง
ต่อไปจะเป็นคุณโบ๊ทเลยนะ
ตัว สองเอาที่ใช่กันพี่ สามสามเบิ้ลไม่สุด
สามกลับไป
สาม
สามดอกเอาคุณโบ๊ทเร็วมาแล้วครับเผื่อนกหน้าลูก
ห้า
หนึ่งกับสอง
โยก
สามสี่
สี่เบิ้ลจริง
เร็ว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  หาออกไหมห้า ห้าดอก
ห้า
ห้าดอกครับคุณโบ๊ทห้าดอกครับ
ย่าง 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 หนึ่งหนึ่งเดียว
หนึ่งเดียวครับ
ผมไม่ให้ผมให้หนึ่งเดียว ไม่ไม่เป็นผมไม่ให้ใครเลย หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียว ไปต่อไปครับ
หนึ่งเบิ้ลจริง
เอาไปไปโอเล่ครับโอเล่ครับ
นับหนึ่ง
ไม่ใช่
สองสามอันนี้ใช่
สองครับ ห้า
ห้าครับ
ห้ากำครับไป โอจีครับโอจี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
สามครับ
เอาต่อไปกับปัดเครื่องเครื่องมันดับไปนะเมื่อกี้กับอากาศแรงขึ้นครับ อากาศร้อนขึ้น
สอง
เครื่องดับไป
เบิ้ลไม่สุดพี่ดูเลย สามเบิ้ลไม่สุด สี่ผมให้เหมือนกันทุกตัวพี่เตาเลย
มันนี่
สอง
ส่องไป
ผมไม่หวงเลยพี่ถ้าเบิ้ลต่อหน้าผมแบบนี้สอง สามไม่เบิ้ลไม่เหมือนคำแรก สาม
สามกับ
ไปครับ แบบนี้เขาเดี๋ยวเบิ้ลหลับท่านพี่
สี่กลับไป
สองชุด สองชุดสองชุด วางหนึ่งยังไม่เบิ้ลยังไม่เบิ้ลพี่ดูนกเลย หนึ่งเดียวสอง เดินร้องเพลงสามผมไม่ให้เบิ้ลแน่นอนสอง สามสาม
สาม
สาม
สามดอกครับ ไป
บอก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  ไปครับ
ไปครับ
พลิกทีเลี้ยวพลิกทีเลี้ยวรับสอง คำนี้ใช่ สามสี่ห้า
เร็ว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 
ห้า
ห้าดอก
ก่อน หนึ่ง สองเพลงสามจำนวนนก สาม ย้ำเพลงเดิมหมดเลยสามคำ มีขันลองนะน้องมีขันลองนะน้องระวังหรือว่าเสียงจังหวะนกนะครับ ครับขันลองนะ ดีเลย ดีเลยดีเลยดีเลย
เอาเดิมกับกันจริง
ยังน้องรับ
กันจริงกับ
หนึ่ง
หนึ่งไป
ใช่นกรับ สองเพลงสามสลับเพลงสี่สามผมเห็นสามผมเห็นสาม สี่
สี่
สี่ผมเห็นสี่
สี่ดอก เอาต่อไปครับยืนลำบากสักนิดนะ
หนึ่ง
กลมๆกับกลมๆหนึ่ง
ซื้อบัตรเท่ากันผมให้เหมือนกันรับหนึ่ง หนึ่งเดียวน้องพี่ชายหนึ่งเดียวนับได้แต่ให้ไม่ได้
สอง
หนึ่งเดียว มาครับสาม ก่อน
ไปข้ามกับ ไวๆครับไป
หนึ่ง
หนึ่ง
ผมละเอียดให้พี่ไม่ต้องกลัวสองออกสวยๆแบบนี้ละเอียดให้พี่
สอง สาม
ไม่มีข้อแม้เลยสำนวน
สี่
สี่
ห้ามาแล้ว
สี่หลังผมไม่ให้
สี่ดอกครับสี่ดอกครับ ไปกลมๆครับ
พี่แลนะเพลงสองหรือเพลงสาม พี่ดูก่อน นับหนึ่ง
สอง
คำแรกเพลงสองหรือเพลงสาม
เอาไปไปไป สาม ไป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 ไม่รู้ครับ
สี่ครับ
สี่
ยังยัง หนึ่งไปครับ
ไปเป็นโคเลยมาจุดนี้ เอ้ยยาจังหวะ
สามสี่เดียวเต็มสี่คำ
เอาสี่คำ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สามเดียวเดียวเดียว
สาม
สาม
สามดอกครับ
อยู่
ไอ้กลมๆ
ก่อนอันหนึ่งนกเบิ้ลแต่ติดคำหลังพี่ชายด้วยความเคารพหนึ่งเดียว สองผมเห็นสองพี่ดูนกด้วย สามปลายปากผมไม่หวงสาม สี่ผมเห็นสี่
สี่ เอาไป โอเค
มาครับยัง พี่เลนะ น้องน้องชายดูครับ ผมเลือกให้นะ ผมเลือกให้นะครับสามสาม สี่คำคำนั้นไม่เอาเบิ้ลน้องหลังเป็นสอง
สี่คำ
หนึ่งนกเบิ้ลจริงแต่ติดนกหวีดหนึ่งเดียว สอง อันนี้เอา
โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเบิ้ลเทวดา
นะด้วยความเคารพเลยสามอยู่ สี่ไม่เบิ้ล
สี่ครับ
สี่ สี่
สี่ดอกครับไป
มาครับ ย่างย่างหนึ่ง หนึ่งเดียว สองย้ำเพลงเดิมนับสอง
สาม
สาม
สี่มาสี่
สี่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 นก
สี่ดอกกลับไป
สี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวบนมา สามดอกขึ้นไม่อยู่เลย
ครับผมไป
ท่านฟรีกับเจ้าของครับ
หัวเราไม่เดินนะครับพี่หัวเราไม่เดินนะ เดี๋ยวดีเลยนะตัวเลข เดี๋ยวดีเลยก่อนนะพี่หนูนะ
รอนะรอนะท่านแหลงนะ ฟัง
ก่อน ก่อน หนึ่งสำนวนสวยพี่นับหนึ่ง
มาแล้วครับ
นับสอง
สอง
นับสามแบบนี้เขาเรียกเกี่ยวในสำนวนมาเลย
สามดอกกลับไป เจ้าบักกับ
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งนะพี่ตูนะดูเลย นับสอง
สอง
นับสาม
สาม
นับสี่
สี่
สี่
สี่ดอกกลับ ไป
ยัง ยัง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 ด้วยความเคารพยังเลยพี่ชาย ยังครับผมไม่ได้ให้นะ ดู หนึ่งไม่สุดหน้าสามหลังผมให้หนึ่งเดียว
ไป ส่งไปแล้วเบิ้ลแล้วมาช่วย
เบิ้ลเพลงแบบนี้มีช่องไฟผมไม่กดเลย
สี่กับห้า
ห้าครับเบิ้ลสามชุดหลัง หกเจ็ดไปครับเจ็ดครับ
เจ็ดดอกกับอ่าเจ้าเพนต้ากับเจ้าเพนต้า
เดียวอย่าเพิ่งเดินพี่อย่าเพิ่งเดินนกเพื่อนมีผล
ฝ่าพลครับ
ขอร้องอย่าเดิน สามอย่าเดินพี่นกเขามีผล สี่สี่ครับ
สี่คำกับ
ไม่มีข้อแม้พี่นกตัวนี้เบิ้ลจริง
ฮ่าเป็นต้ามาลวงมาเสร็จแล้วกับตกส่ง ตัวดูตาย อืม เป็นต้า เป็นต้ามายิบลากก็ได้เร็ว <laughs> ตกตัวดูตายเพื่อนเว้น <laughs> ตรงนี้กับเป็นต้าวันนี้
เจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่หก หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้า
สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด หนึ่งสองสามสามนะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเกินสิบเอ็ดตัว
น่าตุกจริงแล้ว
สิบเอ็ด
เชยนะครับ สี่ดอกสี่ดอกเชยนะครับตีหนึ่งตีสองจะเป็นเจ็ดดอกเจ้าเฟนต้ากับตี
สิบเก้าตัว
ตีจ้อง หกดอกไหม
ที่สองของบ้าไอ้ไอ้ไอ้เก้า
บ้าไม่รู้ตัวไหน
ไอ้เก้าไอ้เก้า
ไอ้ลูกเก้าหกดอกกับ
เอาเอาที่ดอกกวางก่อนนะครับที่ดอกกวางก่อนนะได้เอาได้กินเต็มก็คือกินเต็มเลยแต่ว่าทำเหมือนที่เป็นรางวัลนะนะวัวหกพันแล้วห้าพันหมดว่าเรือตกที่ดอกว่ามาเลย อ่าเจ้านก เอาเต็มไปเลยเอาไปใหญ่ว่าเต็มไปเลยการคนเดียวเฉยเลยครับขึ้นดาวเลย อ่าโอ้เร็วเลยครับไม่เล่
นกสี่ดอก สิบแปด สิบแปดนกนะครับก็เฉยเอาเต็มแปดนกเลย
นกสิบเก้าตัวไปรางวัลนะครับสิบเก้าตัว
สิบเก้า
สิบเก้าตัวผม ส่งไปกับเป็ด
สิบเก้าตัว
ไปรางวัลกับผม
สิบเก้ากับ สิบเก้า นกเอาแปดนกนะครับนะนกสี่ดอกสิบเก้านกเอาแปดนก
ไปเลยครับ
มือเจ็ดไปตาย
ห้าหกเจ็ดเบอร์ทุกเจ็ดพี่
โอจีก่อนเอา โอจีเบอร์สิบเจ็ดครับไป
ได้ได้ได้น้องได้ ยัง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 พี่ออกก่อนเลยครับ ยิบแล้วยิบแล้วฟรีเลยฟรีเลยพี่
เอากันสี่กับ
โตฟรีอยู่นะ ได้ครับเดี๋ยวพี่ข้ามต้องเลี้ยงนะ
เราตายเราไม่ได้
ไปนู่นแล้ว
ไปส่ง
ดีเลย ออกก่อน วางออกก่อนหนึ่งรับหนึ่งเพิ่งมา
หนึ่ง
น้องดูนกเลย รับสอง
ไปไปโอจีกับจากตาเพ
เร็ว ยี่
เงา
สาม
สามโลกลับไป
ติดหลัง เบิ้ลจริงพี่ไม่มีข้อแม้เลยแต่ติดหลัง สอง ไม่มีข้อแม้สวยงามพี่เอาเลย
สามไป
สี่
สี่
ไม่เบิ้ลด้วยความเคารพ สี่จ้ะ
สี่
ไปครับปลายปากสำนวนเพลงปากผมรับ
จากฟายองกับตัวนี้
ไปครับย้ำเพลงเดิมรับสอง
สอง
รับสาม
สาม
รับสี่
สี่
สี่
สี่ดอกครับ
ออกก่อน ไปครับแบบนี้เขาเรียกรับขันเลยเต็มสำนวนนับหนึ่ง
อืม
นับสอง นับสาม สี่ในขัน
เก็บเกี่ยวดอกลังมาแล้วหนึ่งดอกนะ
เอาที่ใช่พี่เอาที่ใช่สาม สี่ห้า ห้า
ห้าดอกกับ ห้าดอกกับ ลูก ลูกเกตครับ
ตอนไงกันตอนไง สามไปครับ
สี่ดอก
สี่พันไข่ไหม
ออกกี่ตัว สี่ดอก ไป โอ้ยสองครับ
ต้องติดด้วยติดคำหลังเบิ้ลจริงแต่หนึ่งเดียว สอง ครับ
ช่องไป
น้องไม่หัวเลย
สี่
เอาที่ใช่นะพี่สี่
สี่ดอกครับ
วาง หนึ่ง ขึ้นมา สาม สี่
ไป
นะเบิ้ลไม่เบิ้ลพี่
ตอนนี้
คู่เดียว สามครับ
สามคำครับ
อืมไปโดดแต่ลาวเบ้ ฮะไปกินครับ ผมว่าไม่ต้องกินเดี๋ยวนะ
ขออนุญาตขอชมเลยว่าสำนวน คำนี้ไม่เบิ้ลด้วยความเคารพ
อืมเดี๋ยวเรากินตัว
สามหลังไม่เต็มสำนวนพี่ผมไม่ได้ให้ มันไม่เต็มสำนวนพี่ สอง สามสามพี่ ยังไม่มาเสีย อันนี้สี่พี่เอาที่ใช่สี่ครับ หนึ่งแบบนี้ต้องเกี่ยวต้องให้เต็มสำนวนพี่เขาต่อให้ หนึ่งเดียว ดูเลยเจ้าของ
เอ้าหยุดจ้ะ
สอง
สองสาม
สาม ลูกเดียวพี่
สองกับไป สาม สี่ ห้าเร็วมันเร็วห้าเร็ว
สี่สี่
สี่ดอกครับ
ตัวนะผมเลี้ยวเลย ขออย่านะพี่โตนะเดี๋ยวก่อนเรา ยัง ดีนี่ ว่างยังพี่ยังยังยัง ไปครับเพลงซ้ำต่อด้วยเพลงซ้ำนับสองพี่เลนะมีฉายและไม่ฉายนก พี่นี่เห็นไหมผมไฮซี่พี่พี่ดูนกด้วยผมไฮซี่พี่เลยกินเอาเพราะผมไฮซี่ ก้อนแบบนี้เขาเรียกก้อนไม่เต็มสำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่สี่เต็มสำนวนเอาไปพี่ สี่
สี่ไป
สี่ที่บนชุดเดียว ก้อน ไปครับเพลงสามนับหนึ่ง นับสองย้ำเพลงเดิมพี่เอาเลยนับสอง นับสามสำนวนไม่มีข้อแม้พี่ สาม สองยังไม่เบิ้ลนะด้วยความเคารพโบนะสาม สี่สี่ผมสี่นะใช่ สาม ก่อน หนึ่ง หนึ่ง สองเอาเลยพี่ไม่ห่วงเลย สามสี่สี่ผมเห็นสี่ผมเห็นสี่
เสร็จเรียบร้อยครับ สี่ดอกหน้าติด
สี่ดอกหารไปพี่เหลือเยอะเออคุยกันง่ายๆ
กลับกลับได้ได้เดี๋ยวเจ๊ตีก่อนนะ
เฉยไม่เซ่ดอกสิบสามนกนะติดเจ็ดรางวัล
เอาสองหนึ่งนะ
ไปซื้อบัตรได้ก็
นี่กันปืนร้านนี่อ๋อยิบแล้วนะ อยู่ลูกไว้กันหนึ่งต้น
หัวไปนู่นเหมือนเดิมนะ
ได้ครับได้ครับ
บอยบังแล้วมึง
โยนเป็นแต่อ้วน
ก้อย
ก้อย
มานี่นะมาหัวเรา
เบอร์เก้าครับ
เบอร์เก้า
เก้ามาเป็ดครับ
เบอร์เก้ามาเป็ดนะ
คอนโดช่างกบ
ตัวนี้นะครับไป ตัวนี้นะครับเอา
ไปได้ไปได้ ไปได้ก็ต้องถ่ายเราเลยเหรอ
เริ่ม ไป หนึ่งไปยังไม่เบิ้ล
มาแล้วหนึ่ง
ไป สอง
สอง
ไม่มีข้อแม้เบิ้ลจริงไปเบิ้ลจริงน้องชายไป
สาม สี่ห้า
สี่วางหน้าสองเอาสี่อย่าห้าไม่ได้
สี่สี่นะครับประมาณที่นะ กรรมการอธิบายชัดเจนนะครับ
ครับมันย้ำเพลงเดิมตลอดเลยไม่เปลี่ยนเพลงเลยครับข้อหมายสาม สี่ นกวีดแหละพี่แน่นกวีดด้วยพี่ หนึ่ง ยังหนึ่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 งออกเพลงเต็มอยู่เนาะด้วยความเคารพดูเลย สอง
สอง
สองอยู่สองอยู่สาม สี่สี่เกี่ยวเต็มเอาเลย
สี่ เบิ้ลเทวดา
หนึ่ง ไม่มีข้อแม้สวยจริงพี่ชาติ
สอง
สาม
สาม
ไม่มีข้อแม้เอาเลยพี่
สี่
สี่แล้ว ห้า
ห้า
หกสวยจริงหกครับ
หก หกกำครับ ป่าปนเร็วนะครับป่าปนเร็วเบิ้ลเทวดาป่ารถเร็ววันนี้
สอง เพลงสามง่ายๆ สาม สาม เรียก ไม่ใช่สำนวนนก ไม่เอาไม่ใช่สำนวนนก ได้พี่ตู ไม่พี่ ไปพี่จะดึงออก
ไปกลับมา
หนึ่งเดียว
ครับนกหวีดมาแล้ว
หนึ่งเดียว โต้ง โต้งพี่ตู
รถกลับมาเก้จังหวะนี้พอดีสาม
สามพี่ตู
สามรอบ เอาไป
ก่อน หนึ่ง
มาเดี๋ยวกลับหนึ่ง
หนึ่งเดียวนะสองไม่เบิ้ลบีไม่เบิ้ลไม่เบิ้ลพี่
สอง อยู่ตี
ด้วยความเคารพดูน้องเลย
สาม
ครับออกเพลงเต็มได้เลย
สี่
นี่เขาเรียกแก้วเต็มพี่ในสำนวน ก่อน วาง หนึ่ง สอง สาม สาม
สามดอกครับไป
บอกเลยไป มีขันลงไหม
อย่าเดินก่อนนะครับไม่ใช่จะลงอย่าเดินก่อน มีอะไรก็ขั้นเลย
ฟรีครับน้องก้าวเดินก่อนเลยเราคนเลยว่ามันเลยน้องรัก
เออโอเคโอเค เอากันจริง
ยัง
รอตกรีบ
หนึ่ง แบบนี้ขอเขียนเที่ยวเต็มดิ ไปครับ
จองไป
ผมเป็นซ่อง
สาม
สามพอมาพี่ สี่ครับ
เอาเกี่ยวเกี่ยวว่าจะตายครับ โอเคเอาไปหนึ่ง
เลนะ พอยาเจ้าโค้งเลยครับ
สอง
เลนะมีทางฉายและไม่ฉาย ไม่เอาไม่เอาอันนี้ไม่เอาผมให้ท่องน้องลูกน้องเลย ท่องครับผมต้องเหลือให้น้อง ไปครับ ไปครับนี่มันเข้าเลยสอง สาม สี่ สี่น้องรัก
สี่ดอกครับไป หนึ่งไป
หนึ่ง สอง
สอง
สองเจ้าของดูเลยพี่เลสุดไม่สุดพี่ดูก่อนสาม
สาม
สาม
สามนก
สี่ตัวนี้ตอนครับห้าวิสี่ครับไม่ชัด ไม่ชัดอยู่ครับครับผมผมให้พี่โถครับครับครับมีได้คุยได้เนาะครับมันลองครับ เกี่ยวติดสำนวนผมต้องให้ นะ
นกสี่ดอกห้ารางวัลอกนก
เกินตัวดิ เกินตัวไป
เอาเลยเอาเลยมึงห้ารางวัลเจ็ดเจ็ดเจ็ดพันหูนะ
นั่นเลยเด็
ท่านได้เลย
ที่นะ
เกินเรื่องสวย
เจ็ดพันหูนะ เจ็ดพันหูนะ
ห้านก
สามหมื่นห้าห้านก ห้าพันแปด
แล้วตัวห้าพันแปดนั่นแน่นวันที่เยอะเอาออก
โอเคเอาเสร็จแล้ว